สวัสดีครับ เจอกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้มาถึงคิวดวงความรักล้วนๆเลยสำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะครับ หลังจากที่ผม ได้ทำนายดวง โดยรวมนะฮะของคนที่เกิดในปีขาลในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้ว คราวนี้ก็มาว่ากันความรักนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เกิดในปีขาลปีนี้ค่อนข้างที่จะปะทะแรงนิดนึงนะฮะก็คือ 100% เต็ม แต่ว่าก็ยังไงก็ตามนะครับ ท่านที่เกิดในปีขาลเนี่ยอย่าเพิ่งซีเรียสหรือว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าย้อนหลังไปเมื่อสักประมาณ 10-20 ปีก่อนนะฮะจะเห็นว่าคำว่าชงเนี่ย ไม่ได้มีเข้ามานะฮะ แต่แม้จะมีก็คืออยู่ในวงการที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรที่แน่นอน หลายๆท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชงยังไงนะครับ จะสังเกตได้จากคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมพูดไปว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเกิดและ เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบ อันนั้นคืออาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลของปีชงไปไม่ถึงหรือเปล่านะฮะแต่โดยรวมก็คือว่าคนที่เกิดในปีขาลเนี่ยบางครั้งบางทีคุณยังไม่จำเป็นที่จะต้องวิตกกังวลจนถึงขั้นแบบว่า คิดมากเครียดนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยากจะเปิดไขข้อข้องใจให้คนที่เกิดในปีขาลนะฮะว่าในช่วงครึ่งปีหลัง 2559 เนี่ย เกณฑ์ความรักของท่านที่เกิดในปีขาลเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลายๆท่านที่โทรเข้ามาดูกับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะในปีขาลซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็คือเจอกับสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเลวร้ายส่วนหนึ่งก็คือกลัวในเรื่องของการชง พอรู้ว่าตัวเองชงก็กลัวไปสารพัดทำอะไรก็กลัวไปซะหมดจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมา แต่พอมาดูจริงๆมาเจาะดวงความรักจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านอาจจะถึงกับต้องร้องบอกว่าเฮ้ยใช่เหรอ ประมาณนั้น แต่ผมก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังคงทำนายตามจริตนิสัยของผมเหมือนเดิมนะครับก็คือ character ผมเป็นแบบนี้ผมจะต้องทำนายแบบนี้นะฮะส่วนในเรื่องของ ไพ่เนี่ยผมจะใช้ทั้งสองไพ่ก็คือทั้งไพ่ Oracle แล้วก็ทั้งไพ่ทาโร่นะครับในการทำนาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจนะฮะว่าผมจะใช้ไพ่ไหน ในการทำนายนะครับ แต่ตอนนี้ในกรณีไพ่ประจำปีผมจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย นะครับ ก็คือมีศาสตร์ไพ่ทั้งมีศาสตร์แต่ศาสตร์ไพ่อย่างเดียวนะครับวันเดือนปีเกิดเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะหลังจากที่เกริ่นนำมานานแล้วนะครับ ก็อยากให้หลายๆท่านได้รับรู้ แล้วก็ทำใจให้สบายยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ขาล ดวงความรักของท่านที่เกิดในปีขาลในปีนี้ต้องบอกว่าให้ ในกรณีของใครสักคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือว่ากำลังตามจีบอยู่วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือนิดนึงแสดงจุดหมายของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ยืนให้ชัดเจนว่าคุณจะเอายังไง มีนโยบายมีแบบแผนให้ชัดเจนนิดหนึ่งแล้วคุณจะได้รับการตอบกลับมาที่ น่าพอใจน่าประทับใจทีเดียวทำอะไรก็ได้ให้เขาประทับใจในตัวของคุณนะครับ แล้วสิ่งดีๆนั้นจะตามมา ส่วนท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ 1-2 เดือนจากนี้ไปก็คือเดือนมิถุนากรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับการทดสอบจากเบื้องบนว่าคุณจะอึดจะทนได้สักแค่ไหน ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคุณจะแก้ไขแบบไหน คุณจะทำยังไงที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ พระเจ้าเหมือนประหนึ่งว่าพระเจ้าลองใจคุณ ถ้าคุณผ่านได้ คุณก็จะได้รับชัยชนะนั้น โอกาสของคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่กำลังจะได้รับการแก้ไข ขอให้คนที่เกิดในปีขาลมีจิตใจที่เข้มแข็งตั้งมั่น พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้ แล้วคุณจะผ่านพ้นได้แน่นอน 1-2 เดือนนี้ ในเชิงของความรักต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจอปัญหาและอุปสรรคนะครับ หลายๆคู่อาจจะต้องถึงคราวที่จะต้อง แยกทางกันเดินนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมีเรื่องบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ลงรอยกันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา พอมาถึงช่วงครึ่งปีหลัง อาจจะถึงคราวที่จะคุยกันไม่รู้เรื่อง ถึงคราวที่จะต้อง จดทะเบียนหย่า หลังจากที่จดทะเบียนสมรสกันมานาน บางคน 10 ปี 15 ปี แต่พอมาถึงปีนี้ในปี 2559 เกณฑ์ความรักมีแนวโน้มที่จะต้องเลิกลาหย่าร้าง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ซ้ำซากที่มันจำเป็นที่มันเป็นอยู่ คุณเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งจิตใจมันไม่สามารถที่จะรับกับตรงนั้นได้อีกแล้ว พยายามแก้ไขพยายามเข้าไปทำให้มันทุกอย่างมันดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาที่ดี กลายเป็นว่าคุณเหนื่อย คุณท้อแท้ คุณอยากเปลี่ยน คุณเบื่อ คุณไม่อยากอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นอีกแล้ว คุณอยากจะไปเสียให้พ้นๆจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นั่นคือความรู้สึกของคนที่เกิดในปีขาล กลายเป็นว่าเมื่อคุณเกิดความรู้สึกแบบนี้ ก็ทำให้คุณกับคนรักคู่ครอง มีเหตุที่จะต้องเลิกลากันไป แต่ถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นคบกัน ก็ต้องบอกว่าช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหา เป็นช่วงเวลาที่ดอกรักเริ่มที่จะเบ่งบาน เริ่มที่จะมีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้น ความชัดเจนเริ่มปรากฏขึ้น แต่คุณก็ยังไม่วายที่จะเกิดอาการท้อแท้หรือว่าเบื่อหน่ายอยู่ มองไม่เห็นถึงสถานการณ์ข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง ทางที่ดีที่สุดคนที่เกิดในปีขาลในปีนี้นะครับ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปขมขื่นกับอดีตที่ผ่านมา แล้วที่สำคัญอย่าไปวิตกหรือว่าตระหนกตกใจกับ เหตุการณ์ในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนใจเย็นนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะคนที่เกิดในปีขาลมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างความรักของตัวเองให้มันมั่นคงแข็งแกร่ง แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยพระเจ้าหรือว่าสถานการณ์รอบๆตัวอาจจะไม่เป็นใจนะ ส่งเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์มาให้คนในปีขาลได้ ประสบพบเจอ นะครับลิ้นมันพันกันนิดหนึ่งนะครับ ส่งเรื่องเหล่านี้มาเป็นเหมือนเสมือนข้อสอบที่จะต้องให้คนที่เกิดในปีขาลทำข้อสอบตรงนี้ให้ผ่าน ถ้าผ่านคุณจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จ นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ผ่านโอกาสที่คุณกับคนรักคู่ครองจะผ่านจะเลิกลากันไปก็มีสูง เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนของซาตานมากกว่าที่จะเป็นของพระเจ้าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีขาลปีนี้อันดับแรกเลย ใจกับกายต้องประสานเป็นหนึ่ง ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ คุณจะต้องก้าวผ่านข้ามมันไปให้ได้ 1-2 เดือนนี้ถ้าคุณผ่านไปได้ คุณมีแนวโน้มที่จะ กอบกู้ความรักของคุณกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าคุณล้มเหลวคุณไปไม่ไหวคุณท้อแท้คุณสิ้นหวังให้คุณถอยกลับมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งหลักให้ดี หันหน้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคุยกันอย่างเป็นการเป็นงานพยายามหาสื่อหาคนกลางเข้ามาพูดคุยกันให้ดี เพื่อที่จะทำให้ความรักมันกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับ วิธีที่ทำก็คือไพ่ที่ขึ้นมาในตำแหน่งที่จะบอกเดือนมิถุนายนกรกฎาคมก็คือ ไพ่ออชิมิสนะฮะก็คือไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง เรื่องราวของคนที่รักอิสระไม่ชอบที่จะมีกรอบมีวินัยเพราะนั้นในกรณีถ้าคุณมีกรอบมีวินัยให้กับเขามากเกินไป คุณอาจจะต้องเขียนใหม่วางกรอบวางกฎกติกาใหม่เช่นว่าคบกันครึ่งทาง 50-50 แล้วชีวิตมันก็อาจจะไปต่อได้สักพักหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถที่ติดตัวของคุณมานั่นแหละสำหรับคนที่เกิดไปในปีขาลช่วงประมาณมิถุนายนกรกฎาคมใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองทดสอบบททดสอบของซาตานที่ยื่นเข้ามาให้ คุณอย่าไปถลายหรือว่าอย่าไปถลำลึกกับบททดสอบที่เขายื่นมาให้แล้วมันกลายเป็นยาพิษอาบน้ำผึ้ง พอเวลาคุณได้ดื่มด่ำเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นความร้อนเผาไหม้จิตใจเผาไหม้ไส้ของคุณให้ขาดหายแล้วก็ตายจากไป คุณจะต้องมีจิตใจมุ่งมั่นคุณทั้งสองคนจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนึกถึงเรื่องราวก่อนๆในอดีตที่ผ่านมา ปีนี้แม้จะชงแม้จะรุนแรงยังไงก็ตามคนที่เกิดในปีขาลกำลังใจของคุณสำคัญที่สุดนะครับบอกได้เลยว่าช่วง 1-2 เดือนคุณจะเจอภาวะวิกฤตค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคนที่กำลังต่อสู้กับคลื่นลมทะเลต้องบอกว่าในช่วง 1-2 เดือนมิถุนายนกรกฎาคมคนที่เกิดในปีขาลคุณมีแนวโน้มที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำเรือของคุณกำลังใกล้แตกเต็มทีแต่ พอผ่านเข้ามาช่วงกรกฎาคมสิงหาปั๊บกลายเป็นว่ามีเรือลำใหญ่โอบอุ้มเข้ามาตีโอบสองข้างปุ๊บดึงคุณเนี่ยขึ้นไปสู่เรือใหญ่ให้คุณผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้นั่นคือกำลังใจของคุณนั่นเองนะครับจากไพ่ใบนี้นะครับคุณจะต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งกล้าแกร่งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่ายอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคแล้วความรักของคุณจะประสบความสำเร็จที่สำคัญที่สุดปีนี้คนที่เกิดในปีขาล ช่วงประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะครับเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของคุณเนี่ยกำลังเดินหน้าหรือว่ากำลังมีการเจรจาติดต่อ หากแม้นใครนะครับที่คบหาดูใจกับคนต่างชาติที่เกิดในปีขาลนะผมระบุเลยว่าถ้าคบหาดูใจหรือว่าเริ่มต้นคบกัน คุณจะมีแรงจูงใจที่จะสานสัมพันธ์กันให้ก้าวต่อไปในอนาคต แล้วถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมต้องบอกว่าเป็นไปได้ในลักษณะที่ดีมาก คุณสุภาพสตรีถ้าคบอยู่กับผู้ชายสูงวัยชาวต่างชาติคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายไปอยู่ยังต่างประเทศแบบยาวนาน7 ปี 10 ปีนะครับเป็นการอยู่แบบถาวรอยู่กันแบบมีความสุขไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งการแต่งงานเลยนะครับ แต่ในกรณีของคนที่อยู่ในเมืองไทยคนไทยที่มีครอบครัวหรือว่าเริ่มต้นที่กำลังจะเริ่มต้นมามีปัญหาและ มีปัญหาหวาดระแวงกันมาเนี่ยในช่วงประมาณมิถุนากรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้เวลากับครอบครัวให้มากนิดหนึ่งนะครับ เพราะเดือนมิถุนากรกฎาคมคุณจะมีเกณฑ์ห่างเหินครอบครัวการงานตัวแปรสำคัญคุณจะมีงานที่จะต้องเดินทางไปไกลแล้วที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณเดินทางไปไกลคนรักครอบครัวของคุณก็มีโอกาสที่จะคิดมากกังวลใจเครียดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปรากฏขึ้นเหมือนกับการหวาดระแวงนะครับบางครั้งบางทีอาจจะมีกฎมีกรอบอะไรมาให้คุณเยอะแยะแล้วนั่นคือดาบสองคมที่จะทำให้คนที่ตีกรอบนั่นนะได้รับความช้ำใจแต่คนที่เป็นผู้รับกรอบนั่นนะก็จะเกิดอาการอึดอัดทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดในปีขาลต้องให้อิสระซึ่งกันและกันนะครับส่วนในสายของนักเรียนนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักมีโอกาสที่จะเริ่มต้นครั้งใหม่ หากคุณคบใครอยู่รักใครอยู่อยากมองแอบมองใครอยู่แล้วต้องการรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคุณเข้าไปตีสนิทพูดคุยได้เลยแล้วคุณจะได้รับการตอบกลับมาที่เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับนี่คือความรักของคนที่เกิดในปีขาลไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเห็นไหมฮะ นะครับมันหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่าท่ามกลางความมืดมิด ยังมีแสงสว่างเล็กๆปรากฏขึ้นอยู่ในปลายอุโมงค์นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปให้ถึงนะครับแม้จะมีไพ่ The Tower ปรากฏข้างตัวนั่นคือเรื่องของความรักเลิกลาหย่าร้างก็จริงแต่หากแม้นคนที่เกิดในปีขาลนำเอาประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตสมมุติคบกันมา10ปี15ปี คุณลองคิดดูว่าที่ผ่านมาคุณฟันฝ่าอะไรกันมาบ้าง แล้วทำไมกับสถานการณ์แค่นี้คุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันเท่านี้ทำไมคุณกับเขาถึงจะต้องกลับจะต้องแบบทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่งั้นเหรอแล้วถ้าคุณไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่ผมถามนิดหนึ่ง มันจะเป็นอย่างที่อยู่ด้วยกันนี่ไหมเขาจะรู้ใจคุณไหมแล้วคุณกับเขาจะเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะนั้นเนี่ยจงเอาข้อนี้เข้ามาคิดแล้วลองบางครั้งบางทีลองกลับมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่สำหรับคนที่เกิดในปีขาลต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะฮะแม้ทะเลาะเบาะแว้งกันหากแม้คู่ไหนที่ทะเลาะกันแยกกันอยู่เนี่ยในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหามีแนวโน้มที่จะกลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาความรักเริ่มแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นให้ผลดีกับคนที่เริ่มต้นปลูกต้นรักกันใหม่ๆในกรณีของคนรักคู่ครองหรือว่าสามีภรรยาที่กำลังมีเหตุที่จะต้องทะเลาะกันแบบเลิกลาหย่าร้างช่วงประมาณเดือนกันยาตุลามีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะครับความรักเริ่มมั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีขาลอย่างน้อยที่สุดคุณก็จะต้องมีสติพร้อมที่จะก้าวฟันฝ่ากับปัญหาและอุปสรรคแต่ผมบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยบททดสอบของซาตานที่ให้มากับคุณสำหรับคนที่เกิดในปีขาล ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ ข้อสอบ100ข้อเนี่ยนะฮะบางครั้งคุณจะต้องทำถูกทั้งหมด100ข้อผิดแม้ข้อเดียวไม่ได้ ถ้าผิดปั๊บปัญหาเกิดขึ้นมาทันทีนะครับ จากไพ่ Knight of Wands ก็คือว่าบอกเลยนะว่าความรักของคุณเบื่อหน่าย คุณเจอกับปัญหาเรื่องอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะ หากคุณไม่สู้กับมัน คุณต้องตายอย่างเดียว ผมบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องพร้อมที่จะสู้กับมัน สร้างกำลังใจของตัวเองให้ บิวมันขึ้นมา เสริมทักษะอะไรก็ตามที่มันมีอยู่ในตัวของคุณนำมันออกมาใช้ คนที่เกิดในปีขาลเนี่ยต้องบอกว่าโดยพื้นเพลักษณะนิสัย character แล้ว เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมุ่งมั่น พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหา ไม่ใช่คนที่ยอมงอมืองอเท้าในกรณีเมื่อปัญหาเกิด เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีขาลเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งอยู่แล้ว กับปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณผ่านพ้นได้แน่นอน ขอแค่คุณมีความมั่นใจตั้งใจที่จะต่อสู้กับมัน คุณผ่านแน่นอนครับ นะฮะในการทำนายคลิปของผมส่วนมากแล้วผมจะขอสร้างกำลังใจนะครับให้กับคนที่เกิดในปีนี้โดยเฉพาะ ในช่วงประมาณปลายปีพฤศจิกาธันวาดวงความรักของคนที่เกิดในปีขาลไม่ได้เลวร้ายเสียทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะพบเจอคนรักคู่ครอง หากแม้ใครที่เป็นโสดมานานปีนี้มีแนวโน้มนะฮะว่าในช่วงประมาณกรกฎาคมสิงหา มีแนวโน้มเจอคู่แท้ พอพฤศจิกาธันวาคบไม่นานอาจจะแต่งงานกันเลยก็ได้ เป็นแบบนั้นนะฮะบางครั้งบางทีเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันสำหรับคนที่ได้คู่ต่างชาติต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้เดินทางบินและทำวีซ่าไปอยู่ต่างประเทศยาวนาน 7 ปี 15 ปี กลายเป็นพลเมืองของประเทศนั้นไปเลย ถือ2สัญชาติทั้งไทยทั้ง ยุโรปเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นดวงความรักของคนที่เกิดในปีขาลยังไม่ได้เลวร้ายเสียทั้งหมด นะครับขอให้คุณหมั่นอดทนนะฮะหมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระและที่สำคัญฝึกทางด้านจิตใจของคุณให้แข็งแกร่ง การทำสมาธิวิปัสสนาคือสิ่งที่จะช่วยคนที่เกิดในปีขาลให้รอดปลอดภัยในปีนี้ได้ คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าก็คือศาสนาพุทธศาสนาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เลอค่าที่สุด ไม่มีอะไรที่จะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไปกว่าพุทธศาสนาแล้ว อย่างพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คืออะไรศาสนาพุทธใช่ไหมใช่ เพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดในสากลโลกนี้ทำจริงปฏิบัติจริงคุณได้รับผลนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยนะครับคนที่เกิดในปีขาลขอให้คุณหมั่นเข้าวัดสร้างไม่ว่าจะเป็นซื้อที่ดินบริจาคให้กับวัด ซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาล ซื้อที่ดิน นะครับสร้างกุฏิศาลาอะไรต่างๆ ซื้อดินเข้าวัดถมที่ให้วัด นะครับแถมยังมีไพ่ใบนี้ด้วยก็คือหมายถึงว่าบางคนอ่านไพ่ The Tower อาจจะขอสร้างกุฏิทั้งหลังให้กับวัดถวายเป็นให้พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะแคล้วคลาดผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับปีนี้เนี่ยนะครับแม้จะเลิกราก็จริง แต่ว่าถ้าคุณทำได้ คุณฝึกทางวิปัสสนากรรมฐานของคุณให้แข็งแกร่ง คุณก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปกังวลใจเสียใจร้องห่มร้องไห้ ไม่ได้เกิดผลดีไม่ได้ช่วยให้คุณมีอะไรดีขึ้นมาเลย บางคนเครียดเครียดจนทำอะไรไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทำอัตตวินิบาตกรรม แล้วผลที่ได้คืออะไรคนที่อยู่ข้างหลัง ต้องรับเคราะห์รับภาระลูกเต้าเมียสามี กลายเป็นว่าต้องมารับผิดชอบรับภาระอะไรต่างๆที่คุณทิ้งไว้ให้เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรคิดให้ดีนะครับพฤศจิกาธันวาดวงความรักโอกาสกลับมาคืนดีกันมีสูง เนื้อคู่คนต่างชาติมีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสมีโอกาสได้ใช้วีซ่าสองสัญชาติมีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศยาวนานนะครับในช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาพอย่างเข้ามกราปุ๊บดวงความรักเริ่มกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ชงมานานนะครับหลังจากที่ชงมานานคราวนี้ได้เวลาของคนปีขาลจะแสดงแสนยานุภาพแล้วนะครับในช่วงมกราคมคุณเริ่มที่จะมีอะไรใหม่ๆกู๊ดไอเดียปรากฏขึ้นดวงความรักของคุณกรณีที่ผ่านมาคุณล้มเหลวกับความรักคบกับใครรักกับใครก็มีเหตุให้ต้องอกหักเลิกลาหย่าร้างปีนี้คุณเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับหนุ่มชายหนุ่มเริ่มเจอกับหญิงสาวที่สวยถูกใจมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อที่สำคัญที่สุดคุณต้องชัดเจนนะต้องบอกไว้ก่อนคนที่เกิดในปีขาลต้องชัดเจนอย่าทำอะไรแบบแอบแอบซ่อนๆลับลมคมในสองหน้าสองตาทำอะไรก็ต้องตรงๆไปเลยรักบอกรักนะคบกันไปเลยบอกผมรักคุณผมต้องการที่จะอะไรก็ว่าไปนะครับในช่วงเดือนมกราคมเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของคนที่เกิดในปีขาลเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับดวงความรักดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลพบปะความรักคู่ครองที่ดีแต่พอมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2560 นะครับมกราคม 2510 ถึงกุมภาพันธ์ 2560 เกณฑ์ความรักของคนที่เกิดในปีขาลมีปัญหาและอุปสรรคอยู่คุณจะต้องกลับไปแก้ไขตรงจุดเก่าจุดนั้นก่อนว่ามันปัญหามันมาเกิดจากอะไรมองปัญหาให้ออกตีให้แตกปัญหาทุกอย่างแล้วนำปัญหาตรงนั้นเอามาแก้ไขทำให้มันดีขึ้นนะครับอย่าเปลี่ยนหรือว่าอย่าพยายามเดินทางหรือว่าอย่าพยายามเปลี่ยนไปตรงไหนเพราะคุณเปลี่ยนยังไงคุณก็เจอปัญหาอย่างนี้อยู่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในปีขาลปีนี้ต้องมุ่งมั่นฟันฝ่าและต่อสู้ คุณจะพบเจอปัญหาคุณจะพบเจอปัญหาที่รุนแรงนะครับมีหลายคู่ที่ต้องเลิกลาหย่าร้างกันแต่ก็ในขณะเดียวกัน มีหลายคู่ที่ความรักกลับกลายเป็นว่าดีขึ้นบางคนอาจจะบอกเฮ้ยไหนบอกชงวะทำไมชงแล้วปีนี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยรักกันดีมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างโอเคหมด อย่าประมาทไปนะฮะบางครั้งบางทีเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีอาจจะมีปัญหากันได้โดยเฉพาะในช่วงมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยการทำงานของคุณเดินทางไกลมากขึ้นมี พบปะผู้คนมากขึ้นกลายเป็นความหึงหวงปรากฏขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นคนที่เกิดในปีขาลในปีนี้ดวงความรักเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่า ช่วงประมาณต้นปีอยู่ในภาวะที่ล่อแหลมที่จะเลิกลาหย่าร้างพอมาถึงช่วงกลางปีก็คือครึ่งปีหลังในช่วงประมาณมิถุนายนกรกฎาคมห่างเหินกันแยกกันไปแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างหรือว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าดีมากอย่าเพิ่งไปจดทะเบียนหย่าถ้าคุณจดทะเบียนหย่าเมื่อไหร่ปัญหาตามมาทันทีนะครับการเข้าหน้ากันไม่ติดจะเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณยังยื้ออยู่ยังซื้อเวลาตรงนั้นไว้อยู่ก็ยังคงพอมีโอกาสในช่วงประมาณกรกฎาคมสิงหาจะได้กลับมาแลกเปลี่ยนความรักกันอีกครั้งหนึ่งปรับความเข้าใจกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือผมจะสรุปให้นะดวงความรักของคนที่เกิดในปีขาลในปีนี้เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังไพ่ที่เข้ามาสถานการณ์รอบตัวอดทนแล้วคุณจะฟันฝ่าผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่พระเจ้ามาทดลองใจคุณเขามองดูว่าคุณจะแข็งแกร่งคุณจะมีแก่นแท้ของธาตุไฟมากน้อยแค่ไหนคุณจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมากแค่ไหนหรือว่าคุณจะยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นแล้วยอมให้ซาตานมันเอามีดตัดหัวคุณแล้วโยนลงบ่อ นะครับหรือว่าคุณจะลุกขึ้นมาแล้วต่อสู้มันยกดาบขึ้นมาฟาดฟันกับมันถ้าคุณทำตรงนั้นคุณประสบความสำเร็จแน่นอนอย่าหนีปัญหาจงรู้จักแก้ไขแล้วสู้กับปัญหาแล้วรับรองแน่นอนว่าดวงความรักของคนที่เกิดในปีขาลผ่านพ้นแน่นอน นะครับชงแรงไงก็ตามครึ่งปีหลังมาดวงความรักเริ่มดีขึ้นนะครับแม้จะดีเลล่าช้าบ้างแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างดวงความรักของคุณยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาหย่าร้างแค่แยกกันอยู่ดวงความรักมันทำให้มีความทุกข์ในเมื่อมันมีความทุกข์มากคุณก็ลองเอาใจของคุณเนี่ยออกไปจากความรักบ้างเข้าไปศึกษาหาความรู้วิปัสสนากรรมฐานลองทำดูลองหาผู้รู้ลองหาพระอริยะดูแล้วลองฝึกสมาธิวิปัสสนาดู15วัน20วันอย่างน้อยสุดเมื่อใจของคุณเป็นหนึ่ง เอกคตาจิตปรากฏขึ้นคุณก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญตรงนั้นคุณจะมองเห็นปัญหาแล้วคุณจะรู้ทันทีว่าต้องแก้ไขแบบไหนต้องทำยังไงอย่ามัวแต่นั่งงอมืองอเท้ารอเวลาร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายเรื่องของความรักนะฮะขอร้องนะฮะคนที่เกิดในปีขาลนะผมอันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมพูดถึงว่าบางครั้งบางทีเนี่ยคนปีขาลเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณจะต้องนำความแข็งแกร่งของคุณตรงนั้นมาเป็นพลังแล้วสร้างมันขึ้นมา แล้วคุณจะผ่านพ้นวิกฤตความรักตรงนี้ให้ไปได้อย่างแน่นอน นะครับ Surely แน่นอนฮะสำหรับนี่แหละชื่อผมเลยนะหมอกฤษณ์นะครับนี่คือเกณฑ์ความรักของคนที่เกิดในปีขาลประจำปี 2559 ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาต้องการอยากจะรู้ไขข้อข้องใจแบบเจาะลึกกับผมหมอกฤษณ์ก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็หรือจะว่า add ไลน์ ID ก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือตามไลน์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้แต่ขอร้องนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยดูไพ่ยิปซีไม่ได้ดูลายมือนะฮะบางคนบอกว่าขอมีดูลายมือด้วยไหมผมถามนิดนึงนะดูลายมือผ่านโทรศัพท์เนี่ย ดูยังไงฮะยังไม่รู้เหมือนกันบางคนบอกว่าดูผ่านไลน์แล้วถ่ายรูปไลน์ถ่ายรูปลายมือแล้วส่งไปให้ ผมดูไพ่ยิปซีฮะรู้อยู่ว่าผมดูไพ่ยิปซีดูไพ่ทาโร่ดูไพ่ oracle แล้วมาให้ดูลายมือเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็เอาเป็นว่านะสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลนะฮะอยากติดต่อกับผมทางพูดคุยทางโทรศัพท์แต่ขอร้องนิดนึงนะฮะตีสองตีสามเนี่ยบางครั้งบางทีก็บางคนผมเข้าใจนะว่ากุ้มว่าเครียดแล้วก็เลยพอมาดูคลิปผมแล้วมันโดนใจก็อยากจะทักทายมาก็ไม่เป็นไรครับผมจะขอตอบในช่วงประมาณตอนเช้าๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมหมอกฤษณ์ Surely หากแม้มีปัญหาอะไรมีข้อข้องใจอะไรอยากจะสอบถามราคาค่าดูแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ดูฟรีแน่นอนครับขอมีค่าครูบ้างนะครับเพราะต้องมันต้องใช้กินใช้จ่ายนะครับนะยังไงก็ นิดนึงนะฮะช่วยๆกันหน่อยนะครับผมใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของการที่จะดูดวงของผมนี่อย่างน้อยก็คือชั่วโมงหนึ่ง นะครับอย่างน้อยที่สุดเลยนะฮะเลย30นาทีแน่นอนสำหรับคนที่มาดูดวงกับผม นะครับขอขอบคุณมากสำหรับคนที่เกิดในปีขาลปีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังดวงความรักของคุณเริ่มดีขึ้นมากแล้ว นะครับขอให้คุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับซาตานหรือปัญหาและคุณจะก้าวผ่านพ้นแน่นอนนะครับสำหรับผมวันนี้ขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่กับปีถัดไปในปีชงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขสวัสดีครับ